หยุดหยุดได้เลยไหม
ไอ้หยุด
คุณจะหนีทำไมเนี่ย
ว้ายว้าย ตาย
สวัสดีค่ะ ใช่บ้านของคุณสมบัติไหมคะ
ใช่ ทำไมมีอะไรกับผัวกู
อย่างนี้ค่ะเพื่อนหนูอ่ะเขาต้องการเลือดด่วนนะคะแล้วมันเป็นกรุ๊ปเลือดหายากมากจริงๆค่ะแล้วคุณสมบัติเนี่ยมีกรุ๊ปเลือดนี้พอดีหนูก็เลยอยากจะมาขอร้องให้สามีของคุณพี่ช่วยบริจาคเลือดให้เพื่อนหนูได้ไหมคะ
ตายแล้วนี่อีหนูเดี๋ยวนี้เขาใช้มุกนี้กันแล้วเหรอฮะแหมเธอเป็นแต่งเรื่องบอกว่าจะพาผัวไปบริจาคเลือดแล้วหลังจากนั้นก็จะไปนอนกกกันใช่ไหมใช่ไหมจะไปนอนกกกันใช่ไหมใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
คุณพี่คะ
ยังไง
หนูมีผัวแล้วค่ะ ผัวหล่อมากด้วย
ตายผัวพี่ก็หล่อมากเหมือนกันจะจะบอกให้กว่าจะได้มานะคนนี้โอ้โหนี่พี่นี่ไปตบแย่งกันทั้งตำบลเลยหรือเปล่า
แล้วถ้าหนูคิดจะไปเป็นเมียน้อยผัวพี่นะคะหนูไปเดิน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 ลำบากขึ้นมาให้พี่เห็นแล้วค่ะหนูไปแอบกินกันลับหลังไม่ดีกว่าหรอคะคิดสิคะคิดรักผัวเนี่ยช่วยมีสติหน่อยไหมคะคุณพี่
ก็สภาพเหมือนเมียน้อยอ่ะ นี่แต่งตัวไปไหนเนี่ยฮะ โอ้โห
สรุปว่า คุณพี่บัตรอยู่ไหมคะหนูต้องการเลือดจริงๆค่ะ please ขอร้อง
โย เดี๋ยวพาไป
ขอบคุณค่ะ
เอา
เอ๊ะคะพี่บัตรคนไหนอะคะ
มองดีๆคนที่เด่นที่หล่อที่สุดในกลุ่มนั้นน่ะ
โอเคโอเครู้แล้วรู้แล้ว
อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วชุดดำใช่ปะคะพี่กล้ามใหญ่มากอุ้ยหล่อจริงพี่
อืม ตามไม่ถึงเลยเราเนี่ย คนนั้นเนี่ยนะจะบอกให้หล่อไม่ถึงครึ่งผัวพี่เลย มองดีๆหน้าคม
ๆผิดเลยอุ้ยหนวดเฟิร์มคุณพี่ตาถึง
รสนิยมเรื่องผู้ชายเรานี่แย่มากเลยนะ มองยังไงคนนั้นหล่อโอ้โหนี่ เสื้อลายสก๊อตสีเขียวอยู่ตรงกลางไอ้สองคนนั้นน่ะเห็นเปล่าโอ้ยหน้าคมกริบอย่างพระเอกซีรีส์จีน เห็นแล้วหิว
หล่อใจบางเลยค่ะ
อย่านะอย่าคิดใช่นะ
นี่ค่ะ
หยุดหยุด
ได้เลยไหม
ไอ้หยุด
คุณจะหนีทำไมเนี่ย
ไอ้หยุดนี่ไม่หยุดแล้วไม่หยุดแล้วไม่หยุดแล้วหยุดเลยหยุด
ช่วยด้วย
ทำอะไรกันน่ะ
แม่คุณตำรวจขัดจังหวะผัวเมียเขาก็พ่อรักกันสิคะ
หัวเจ๊น่ะผมเห็นวิ่งไปนู่นแล้ว
เอ้า ไม่ใช่ผัวก็ไม่บอกหลอกแต่อ่างอยู่ได้จับไปเลยค่ะไอ้นี่มันตีหนูไม่ได้ตี
เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ
ไปแล้วค่ะ พี่ผัดคะ
ครับ ช่วยพี่แบบนี้คิดอะไรกับพี่วะเนี่ย
คิดค่ะ แต่ไม่ได้คิดแบบที่พี่คิดค่ะ
ยอกย้อน
<laughs>